สวัสดีครับผมทุกท่านครับวันนี้เรามาอยู่กับรายการขยี้เช่นเคยวันนี้เรามาขยี้อนิเมะเรื่องเกิดชาตินี้พีซต้องเทพซีซั่นที่สองตอนนี้เราอยู่กับคุณ
Kathisod ครับผมเจ้าเดิมมาทุกคลิปมาตลอดไปและเสมอไป
เย่เย่น่ารักที่สุดเลยนะฮะเออเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่รับชมเหมือนเดิมฮะไปรับชมมาก่อนอ่ะส่วนใครที่รับชมมาแล้วหรือรู้เนื้อเรื่องจากมังงะจากที่นั่นที่นี่มาแล้วก็ใส่กันเลยดีกว่ามาครับมามาที่หัวข้อแรกของผมเลยคุณว่าพระเอกอ่ะชอบน้องซาร่าไหม
ไม่ครับ
ทำไมคุณคิดอย่างนั้น
เพราะว่าพระเอกไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นกับซาร่าตั้งแต่แรก ถ้าเป็นแต่ก่อนอะใช่อยู่พระเอกมีความรู้สึกกับผู้หญิงทุกคนถูกไหมเออแต่ว่าไม่ได้ปิดกั้นนะก็คือถ้ามีโอกาสเข้าใจคำว่าโอกาสอันนั้นใช่ไหม
อื ม เข้าใจเข้าใจ
<laughs> ก็ไม่ได้ปิดกั้นไงแต่ว่าถามว่าชอบไหมไม่ได้ชอบ
มันหักมุมตรงนี้แหละคือพวกเราคิดว่าถ้าน้องซาร่าให้พระเอกก็ใส่แน่นอนซึ่งเราคาดการถูกแต่มันหักมุมตรงที่ฮะอะไรฮะ
มันหักมุมตรงที่พระเอกเป็นอ่าคุณชายนกเขาไม่ขันครับเศร้าอ่ะผมเห็นแล้วผมก็เศร้าแทนแต่ผมก็ฮานะ
<laughs> คือผมว่าไอ้ต้องใส่แล้ว feel นี้มันต้องใส่แล้วแต่โอ้มันโอ้ยจะว่าเก่งก็เก่งจะว่ากากก็กากก็ไม่รู้พูดไงดีว่ะรู้เดียดผิดหวังในตัวมึงว่ะเออ
สภาพสภาพพระเอกโอ้โหมึงเป็นพระเอกแล้วสภาพมึงแม่งรันทดชิบหาย
คุณคิดว่าน้องแกอ่าสิงไหม
สิ่ง
<laughs> อะไรนะ
สิ่ง
น้องแกรู้งานนะนอนปุ๊บพังเลยใช่เหรอ
น้องแกรู้งานแต่ว่าหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าน้องแกมีความเขินอยู่อ่ะคุณแต่น้องแกแบบว่าแนวลุกอ่ะคุณเข้าใจไหมว่าน้องแกไม่ได้ชอบพระเอกตั้งแต่แรกอ่ะเก็ตป่ะแล้วแบบพระเอกก็ไม่ได้มีใจแต่แรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งน้องแกกลับมาชอบแล้วอ่ะแต่ว่าพระเอกไม่ได้มีใจไม่ได้เล่นด้วยอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกับเอลิสหรืออะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าน้องแกก็เลยต้องตัดสินใจที่จะเป็นฝ่ายลุกอ่ะอ่อยไปเลยอ่ะก็คือวันเดียวชวนไปเดทแล้วก็สลับบัหึมกันเลยอ่ะ
อืม อืม แต่สังเกตว่าพระเอกพยายามปัดป้อง
คือพระเอกมันเล่นตัว คุณเข้าใจไหมว่าพระเอกอ่ะก็หวังแต่ว่าพระเอกก็แบบเล่นตัวว่าถ้าเกิดรีบร้อนเกินไปกลัวมันแห้วตอนแรกอ่ะซึ่งมันยังไม่รู้ไงว่าตัวเองโอ้โหสภาพรันทดชิบหาย
ผมถามหน่อยนะคุณไม่สวาปั๊บเหรอแบบไม่ช่วยตัวเองเหรอ
ก็อย่างที่เราเห็นกันอะแซวพระเอกไม่ได้ช่วยเลยไงคุณ
โอ้โหสนิมเกาะเกิดหมดแล้วไม่รู้จักรับมีดไม่รู้จักรับดาบไว้ใช้ตอนยามจำเป็นนะเอ้ยคุณคุณฝนบ่อยไหมผมถามแค่นี้แหละ
เป็นคำถามที่เหี้ยมากครับ
<laughs>
ก็หลังจากที่ทำให้พระเอกแบบแซดจัดเลยคุณโอ้โหไปนั่งกินเหล้าอ่ะ
คุณคิดว่าถ้าน้องซาร่าไม่พูดทำร้ายจิตใจพระเอกจะเศร้าไหม
ผมว่าเศร้านะแต่ว่าไม่เศร้าขนาดนี้
พอไปนั่งกินก็ดันมีคนมากวนอีก
ก็คือไอ้โซดาแหละคุณมันมันกวนตีนอ่ะ
เออแล้วมันไม่ไม่ประสบอารมณ์ไงมันคนกำลังเศร้าคือประเคนหมัดไปไม่รู้กี่หมัดคือผมต้องบอกว่า
เอ อ
มือรูเลียสก็ช้ำก็เลือดแตกปากไอโซดัสก็คือ สะบัดสะบอมอ่ะแต่ทำไมไอโซดัสถึงไม่โกรธพระเอกเลยอ่ะ
ผมว่าเพราะว่าจริงๆแล้วโซดัสแค่แค่แหย่เล่นเฉยๆอะแต่พอได้รับความรู้สึกของพระเอกก็เหมือนกับว่ารู้ตัวแล้วว่าสิ่งที่พระเอกพยายามทำอยู่อะความเสแสร้งที่พระเอกเป็นอยู่อะมันมันเกิดจากอดีตของพระเอกเออที่มันเลวร้ายอย่างเงี้ยคุณจนชวน <laughs> จากคู่ปรับกลายเป็นเป็นเป็นนั่งปลอบใจกันเฉย
<laughs> แก แกเป็นเพื่อนว่างั้น
<laughs> ปรับทุกข์
อะไรวะเนี่ย
<laughs>
คือเหมือนที่คุณเคยพูดไว้เลยว่า อี พี ที่แล้วว่าเออหรือผมวะที่ว่าเออไอ้นี่เหมือนพ่อแล้วถ้าได้สนิทกันนี่สนิทกันแบบซีปึกเลยมันก็เป็นเรื่องจริงนะแล้วเขาช่วยเยียวยาจิตใจพระเอกยังไงฮะคุณ
เออ เออต้องพาไปหาอาจารย์ดิปรมาจารย์สิ
พาไปแทงพูใช่ไหม
แทงยับเลยคุณแต่ได้แทงเปล่าไม่รู้นะพระเอกมันไม่ขันนั่นสิ
เฮ้ย <laughs>
<laughs>
ขนาดลูกมันอยู่ปากหลุมแล้วยังแทงไม่เข้าอย่าเรียกว่าแทงไม่เข้าเลยไม่ได้แทงไม่มีไม้คิว <laughs> เด็กเจ๊แกก็รู้สึกผิดหวังนะที่แบบไม่สามารถช่วยให้พระเอกนกเขาขัน <laughs> ได้ คือคือความหมายผมอะเจ๊แกคือวรยุทธ์คือแก่กล้าแน่ๆถูกไหมยังเอาพระเอกไม่ลงเลยอะ
ถูกต้อง ผมว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจอะคุณ คุณโดนทำร้ายจิตใจอะมันส่งผลต่อเอออารมณ์อะ
ก็รักครั้งแรกอะหัวใจมันแตกสลายไงคุณคุณคิดว่าใครจะเป็นคน ทำให้พระเอกนกเขากลับมาขันอีกครั้งหนึ่ง
คือคนเลอเหรอคุณ
ไปแตะออกด้วยอ่ะคิดว่าใครฮะ
เซลฟี่ผมให้เซลฟี่แล้วกัน
ผมก็ว่าน่าจะเป็นซิลฟี่นะ
เซลฟี่จะมาเยียวยาพระเอกคุณนี่เป็น part ของเซลฟี่ตรงเนี้ยตรงนี้ช็อกมากเลยมันพากันเดินกลับแล้วมันไปเจอเขาเรียกว่าไงมันไปนินทาน้องซาร่าแล้วน้องซาร่ามันได้ฟังได้ยินพอดีโอ้โห น้องซาร่านี่โกรธมากเดินไปตบหน้าพระเอกปั๊บเท่านั้นแหละ
อ่ะผมถามหน่อยพระเอกเนี่ยพูดอะไรทำไมน้องซาร่าถึงเสียใจขนาดนั้นพูดแบบประมาณไหนเชิงไหนคุณ
คือตัวพระเอกไปดูถูกซาร่าคุณพาไปซื้อของพาไปกินข้าวไร้สาระวะอะไรประมาณนั้นแล้วก็พูดเปรียบเทียบว่าน้องซาร่ายังเหมือนเด็กเลยสู้อาเจอีกคนไม่ได้อะไรประมาณนั้นอ่ะคุณประมาณว่าอาเจเขาก็นมใหญ่กว่าอะไรกว่าประมาณนั้นอ่ะไปเปรียบเทียบซาร่าว่าถ้าเกิดซาร่าปฏิเสธพระเอกมาพระเอกก็ไม่แคร์หรอกอะไรประมาณนั้นอ่ะแต่ว่าซาร่ามันได้ยิน
แล้วเป็นไงฮะมึงแคร์ไหมทีนี้
โดนตบเลยทีนี้พระเอกช็อกขนาดแบบว่าอันนั้นเลยนะคุณ
แทบจะปิดชีพใช่ไหมแล้วคุณคิดว่าถ้าไอโซดัสไปเตะไม่ทันคุณคิดว่าเสียบไหม
เสียบแน่นอน
แต่ก็ถือว่าไอโซดัสนี้ไวนะโคตรไวเลยอะแต่มันก็แนะนำนะว่าเออให้พระเอกเนี่ยไปขอโทษทำผิดก็ต้องขอโทษแต่ผมผิดหวังตัวพระเอกตรงนึงคือพระเอกทำไมไม่ขอโทษวะมันทำไมวะคุณมันไม่รู้จักการง้อคนเหรอวะ
จากนั้นเนี่ยโซดัสมันก็เลยชวนพระเอกเข้าปาร์ตี้ นายมาฮิวใจกับปาร์ตี้เราก็ได้นะถ้างั้นนะ
ยังไงซะตอนที่สามก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่มีอะไรคอมเมนต์บอกกันด้วยมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากพวกเราก็คอมเมนต์ใส่เลยดีกว่าอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปต่อตอนที่สี่เลยดีกว่าคุณว่าพระเอกเนี่ยเวลาผ่านไปนานแค่ไหนทำไมพระเอกมันดูโตขึ้นมาจังเลย
ผมว่าก็น่าจะหลายเดือนนะคุณขงเพราะว่า ตอนที่สามเนี่ยโซดาร์เนี่ยชวนพระเอกไปอีกเมืองหนึ่งใช่ไหมแต่ละเมืองมันก็อยู่ห่างกันหลายเดือนไงต้องเดินทางด้วยไง
คุณว่าผ่านไปประมาณกี่เดือนคุณถึงปีไหม
ไม่ถึงปีนะผมว่าโอ้แต่ว่าจะว่าไปผมรูเดียสก็ยาวเฟือยเลยนะดูว่าถึงปีแล้วก็ไม่รู้
ผมว่าน่าจะประมาณหลักปีอย่างต่ำก็ปีหนึ่งไปเออแต่ทีนี้ก็ไม่เล่าถึงซาร่าอีกเลยนะว่าพระเอกไปคือขอคืนดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม แต่ว่าพระเอกนี่ก็ โอ้โหเปิดมานี่โชว์ skill เลยนะคนแบบโชว์ความแข็งแกร่งคนมันเทพอะ
มังกรแดงที่ว่าโหดพระเอกใส่ยับแล้วคิดว่าพระเอกเอาจริงหรือยัง
ถ้าพลังเวทไม่ได้ใส่สุดแน่นอนแต่ว่าถามว่าเอาจริงไหมเอาจริง
แต่ผมว่ามันเหมือนแบบมันพระเอกแค่กระดิกนิ้วอะไรไม่รู้เหมือนยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยก็ตายแล้วคือคุณจำสมัยตอนที่เดินทางกันสามคนได้ไหมที่มีที่เป็นแบบตีเดียเอ็นอ่ะแล้วจะมีมังกรแดงบินฟูฟูฟูไอ้บอกว่าอยากไปสู้มังกรแดงจังเลยแล้วไอ้ลุยเจิดบอกว่าโอ้โหเว้ยมันต้องเจ็ดเทพนั้นจริงสามารถสู้มันได้พระเอกถึงขั้นเจ็ดเทพปะหรอ
อืม ยังยังยังก็อย่างที่พระเอกพูดถนอมตัวเองนั่นแหละก็คือไอ้มังกรแดงมันปังตายมาอยู่แล้วเออ
ผมไม่เห็นมันจะปางตายเลยมันฟิตเลยตอนนั้นมันฟิตเลยฟิตฟิตเลยผมถามหน่อยเถอะว่าถ้าตี้นั้นน่ะพระเอกไม่ได้ไปด้วยพวกนั้นจะรอดไหม
<laughs> ผมว่ารอดรอดไม่กี่คนอ่ะเอาจริงนะ
ผมว่าไม่น่ารอดสักคนแค่มันสะบัดหางก็ตายไปสองคนน่ะคุณ
โอ้ ไอโซดามันโหดอยู่นะคุณ
โอ้ยโซดาร์บอกอะไรรู้ไหมถอยถอยเพื่อนแต่พอถึงมือลูเดียสปุ๊บ
ของมันกล้วยๆอ่ะคนอ่ะทำไงได้คนมันเทพอ่ะคนมันเป็นพระเอกอ่ะเกิดมาเป็นพระเอกนกเขาไม่ขันเฉย
<laughs> นี่คุณจอกย้ำนะก็สงสารนะคุณใจร้ายว่ะ
ๆโดนทิ้งไม่พอนกเขาไม่ขันเหี้ยมึงเป็นพระเอกใช่ไหมเนี่ย
อ่ะทีนี้พอกลับมาถึงห้องพระเอกทำไรพระเอกนบมือกราบไหว้ผมบอกเลยว่านี่คือพระเครื่องนี่คือองค์ประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัย
รอบที่แล้วเราใส่กระเป๋ารอบนี้ทำเป็นที่บูชาเลยคุณทำเป็นการบูชาไว้ให้
ถ้าถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นหิ้งพระ
ให้มีที่รองไว้ด้วยนะ
โอ้โหคุณมาหัวเราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเอกนะแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะเธอเลยเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เลยนะ
เออ
เออนี่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเลย
หาอันอื่นได้ไหมวะ แล้วก็ได้ไปเจอกับอาเจครับอาเจอารีนาลิเซ่อาเจผมทองสายล่านนะคนฉากที่ผมชอบที่ตอนเจอก็คือฉากที่พระเอกโดนจูบลอยคุณมันจะจูบกับเจเจอยู่แล้วอ่ะ
เป็นเพราะว่าเจ๊แกคลำไปเจอจี้เขาก็มีพันธสัญญาหรือเปล่าว่าเออถ้าเป็นเอลฟ์จะไม่กินเอ่อของกันหรือเปล่าจะไม่ทำนะอย่างนี้หรือเปล่าพระเอกเขาเธอก็เลยไม่เล่นกับพระเอกหรือเปล่าหรือเป็นเพราะว่าเจ๊แกเกลียดพ่อพระเอก
มีอยู่สองอย่างที่เจ๊แกบอกกับคุณขงก็คือเจ๊แกไม่อยากเป็นเอ่อลูกสะใภ้หรือลูกสาวของเปาโลก็คงจะเกลียดมากอ่ะแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือเจ๊แกก็อยากเป็นเพื่อนกับล็อกซี่อยู่เจ๊แกก็คงรู้ในในวันแหละว่าล็อกซี่ก็แอบปลื้มพระเอกอยู่อะระดับหนึ่งอ่ะ
คือผมจะบอกว่าผมชอบความเอาใจช่วยของลูกค้าในร้านนั้นมากแล้วก็นักแสดงด้วยคุณเห็นว่าตอนที่รู้ว่าอาเจมาอ่อยพระเอกในร้านน่ะบรรเลงเพลงแบบเพลงรักเพลง love ให้เลยแล้วก็มีคนไปลุ้นเนี่ยแบบไปเกาะข้างๆเลยเห็นไหมพอพระเอกแห้งทุกคนแบบเฮ้ยทำไมไม่จัดวะลูเดียสอะไรเงี้ย <laughs> คือในร้านแบบอวยแบบอยากให้พระเอกได้กับใครสักคนมากอยากให้พระเอกกลับมานกเขาขันอีกครั้งหนึ่งอะผมว่านะอ่าแล้วคุณล่ะคิดว่าทั้งร้านเขาเอาใจช่วยพระเอกหรือว่ายังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะอ่าประมาณนั้นแล้วไงฮะ ทีนี้เจ๊แกมีข่าวดีอะไรมาบอกไหมฮะ
ก็ตอนที่เจ๊แกเจอลูเดียแล้วเจ๊แกบอกว่าได้ข่าวของเซนิสมาคนเซนิสก็คือแม่พระเอกอะได้ข่าวว่าไปลง
อืม
dungeon อย่างสบายใจเฉิบอยู่ลานปานเยอะ
เอ้าผมนึกว่าแม่พระเอกอยู่ใต้ dungeon โดนผนึกไว้นะเพราะว่าตอนจบภาคหนึ่งมันเป็นคริสตัลไง
อืมผมก็คิดอย่างนั้นแหละคุณแต่ว่าข่าวที่อาเจเอามาบอกพระเอกอะมันเป็นอีกอย่างหนึ่งไง
คือจะบอกว่าหลังจากที่เจ๊แกมาแล้วคือผมก็สงสารพระเอกนะพระเอกนอนฟังทุกวันจิตใจเจ๊แกทำด้วยอะไรวะ
<laughs>
แม่งแบบผมโคตรสงสารอ่ะคือเข้าใจป่ะว่าพระเอกก็ไม่ได้ไปเป็นคนที่หน้าตาไม่ดีแล้วพระเอกก็โตแล้วหนุ่มกำยำต้องว่าหนุ่มกำยำอุ้ยเอ้ยเสียชาติเกิดชิบหาย
แล้วประเด็นคือห้องติดกันประตูไม่มีพระเอกเห็นทุกคนที่เข้ามาได้ยินเสียงทุกช็อตพระเอกถึงขั้นร้องไห้แซดจัด
ถึงกับมีนิยามขึ้นมาจากโซเชียลเลยว่ากล้ามแน่นจุดๆหดเป็นอะไรที่บรรยายได้เลยว่าคำนี้คือใครจะบอกว่าข่าวความเทพพระเอกไปเข้าหูโรงเรียนโรงเรียนชื่อว่าอะไรนะคุณราโนไหม
ใช่โรงเรียนเวทมนต์ลาโนคุณเชิญโดยครูใหญ่จีนัส
เย้ครับ ผมไม่ได้อ่านเลยนะว่าเนื้อหาในจดหมายมีอะไรบ้างผมรู้แค่ว่าถูกเชิญเป็นเด็กทุนอะไรเงี้ย
อ๋อเนื้อหาในจดหมายก็ประมาณว่าโรงเรียนอ่ะได้ข่าวลือของบึงโคลนหรือพระเอกรูเดียสนี่แหละก็เลยไปตรวจสอบดูว่าเป็นใครก็เลยพบว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ล็อกซี่ที่เป็นระดับราชาคนนั้นก็เลยอยากเชิญเข้ามาในมหาลัยมาเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบผมให้ทุนคุณอ่ะเป็นเด็กพิเศษอะไรอย่างเงี้ยโรงเรียนเนี้ยจะเชิญคนอ่ะมีอยู่สองกรณีก็คือผู้คนที่ใช้เวทมนต์แปลกๆกับผู้ที่มีพลังเวทมหาศาล
อืม แล้วผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมพระเอกฝึกดาบตั้งแต่กับพ่อแล้วนะมาฝึกดาบกับกิเลนด้วยไปฝึกดาบกับลุยเจิดอีกมาฝึกคนเดียวอีกก็ยังไม่เก่งขึ้นเลยมันเป็นเพราะอะไรวะฮะ
ผมว่าอาจจะเป็นที่ sense ก็ได้คนหรืออาจจะเป็นที่โดนคำสาปปะแต่ผมว่าน่าจะเป็นทาง sense มากกว่าคนเข้าใจปะเวลาคนเล่นเกมสักเกมใช่ไหมค่า
อ่า
strength คุณอาจจะสูงอย่างเงี้ยแต่ค่า int คุณต่ำแต่ของพระเอกค่า
อืม
int มันสูงไง
มันต้องมีจุดได้เปรียบแล้วก็จุดอ่อนของตัวเองถูกไหมแต่ผมว่าจุดอ่อนพระเอกไม่ใช่ตรงนี้ว่ะเป็นตรงเป้าว่ะ
เออ
<laughs> ยังไม่แข็งเลยอ่ะสุดท้ายตอนที่จะออกจากเมืองที่ไอโซดัสมันหันหน้าแล้วมันแบบทำหน้างอนเป็นเพราะว่ามองหน้าเจ๊แกไม่ติดหรือเป็นเพราะว่าเสียดายพระเอกผูกพันกับพระเอกจึงไม่อยากหันไปร้องไห้
เออผมว่าอย่างสองนะเหมือนงอนพระเอกมากกว่าอารมณ์ประมาณนั้น
เหรอทำไมพอพระเอกคุยด้วยมันหันมายิ้มเลยนะ
ก็พระเอกไปขอบคุณไง
แต่มันก็บอกว่าฉันต่างหากที่ใช้ประโยชน์จากแกแต่จริงๆผมคิดว่าต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ร่วมกันนะคือไอ้เพื่อนคนนี้ก็ช่วยฮิวใจพระเอกด้วยแหละแต่มึงก็พากูไปหาเงินเออวินวินเหมือนเดิมเลยคือเราจะอัดถึงตอนที่สี่แต่ว่าเราก็ต่อตอนที่ห้าเหมือน ทำไมฮะคุณ
เพราะมันมาพอดีไงครับคุณขง
มันช่างเป็นอะไรที่บังเอิญหรือเราตั้งใจ
จริงๆคุณควรลงตอนต่อตอนนะครับคุณขง
เออขอโทษด้วยนะครับสำหรับที่ติดตามรอดูและขอบคุณยอดไลค์ที่แบบทุกคนมอบให้ถึงจะไม่เยอะแต่ผมคิดว่าทุกๆคนน่ะรักเราอ่ะเอาเป็นว่าไม่เป็นการรอช้ามาจัดกันเลยดีกว่าตอนนี้ฮะผมขอเริ่มที่ปมที่เราได้พูดถึงเรื่องอาเจตอนที่แล้วว่าทำไมอาเจถึงเก็บแต้มอ่ะนั่นเพราะว่าอาเจโดนคำสาปซึ่งเป็นหนึ่งในข้อสันนิษฐานที่ผมไม่คิดว่ามันจะแค่นี้คุณเข้าใจไหมผมคิดว่ามันจะเป็นการแบบมีชิงรักหักสวาทแล้วก็ทำประชดอะไรอย่างนี้แต่โดนคำสาปจบ
เป็นคำสาปที่ดีอยู่นะคุณ
ลองมาสาปคุณดูสิอ่ะแล้วคุณจะไปทำกับใครอ่ะ <laughs> คุณก็ไม่ตายเลยเหรอคุณ
เอาคุณคุณโดนสาปอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องสนใจว่าอะไรยังไงขอแค่คุณมีเพศสัมพันธ์กับใครก็ได้
ไม่แต่คุณสนใจไงถ้ามาสาปคุณอ่ะ <laughs> ถ้าคุณโดนล่ะ
ถ้าผมโดนคนสาปทำไมผมต้องเลือกล่ะ
ตาฟาดแหลกไหม
ก็ต้องใส่สิ
<laughs> คือจะบอกกันว่าการสอบเข้าโรงเรียนในแต่ละครั้งก็จะมีการบททดสอบใช่ไหมคุณเรื่องต่างก็จะเป็นแบบมีเป้าแล้วยิงใส่เป้าใช่ไหมแต่เรื่องนี้
ใช่
ไม่มีเป้าเรื่องนี้คือตัวต่อตัวกับรุ่นพี่เลยเรียกได้ว่าเป็นจอมเวทที่สามารถใช้พลังเวทโดยที่ไม่ต้องร่ายเอกก็เอ๊ะตะหงิดใจละอ่ะทีนี้ผมถามหน่อยว่าทำไมพระเอกมันถึงจำน้องเซลฟี่ไม่ได้ทั้งที่น้องเซลฟี่สุดน่ารักขนาดนั้นเป็นเพราะว่าสีผมที่เปลี่ยนไปหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะว่าใส่แว่น
ผมว่ามันมีความคุ้นคุ้นอยู่คุณไม่งั้นพระเอกไม่เขินหรอกแต่ว่าเข้าใจไหมเซลฟี่ในมุมมองของพระเอกก็คือเอลที่ผมสีเขียว
อ่า
ไม่ใช่เอลที่ผมสีขาวถ้าพระเอกเจอเซลฟี่ที่ผมสีเขียวผมคิดว่าพระเอกก็อาจจะจำได้
ทีนี้คือผมจะบอกว่าขนาดไอ้ลุคโนทอสเกแรดยังเดือดเลยที่พระเอกจำไม่ได้ยังมาถามเลยนายเป็นคนรู้จักของฟิตแล้วก็มีการถามชื่อกันแล้วทำไมไอ้ลุคมันถึงพูดว่าขนาดมันยังไม่อยู่ในสายตาพระเอกเลยคุณ
ไม่รู้ว่ะผมรู้สึกว่าผมดูแล้วผมรู้สึกว่ามันแค่ขิงเฉยๆอะคุณ
หมายถึงไอ้ไอ้ลุคขิงพระเอกเหรอ
ใช่อารมณ์แบบนั้นเฉยๆอะเพราะว่าเหมือนพระเอกเป็นตระกูลเดียวกันแล้วก็พ่อพระเอกอะเป็นคนที่เอ่อโดนขับไล่ออกจากตระกูลอะ
เหมือนโดนเหยียดอะไรอย่างงี้ป่ะ
เอออารมณ์ประมาณนั้นมากกว่านะที่ผมรู้สึกนะ
คุณคิดดูกันขนาดพระเอกนั่งคุยกันส่วนตัวกับน้องเซลฟี่ยังจำไม่ได้เลยว่านั่นคือน้องเซลฟี่
แต่ว่าพระเอกเขาอันนั้นนะคนเขาเขาเขินอยู่นะ
คือคือคือพระเอกต้องสงสัยตัวเองแล้วนะว่าตัวเองเป็นเกย์หรือเปล่า
อย่างที่เราเราดูดูกันมาตลอดอ่ะก็คืออย่างไอ้น้องซาร่าเงี้ยพระเอกก็ไม่ได้แสดงความเขินออกมาเลยนะคนโรคที่พระเอกเป็นอ่ะอาจจะเป็นโรคทางจิตใจเหมือนที่พระเอกเคยไปปรึกษาไอ้ผอจีนัทอ่ะคน
อ๋อตอนนี้ตอนนี้เข้ามาเลยใช่ไหม
ใช่ว่าแบบโรงเรียนนี้มีเกี่ยวกับสอนทางจิตไหมอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเพราะมันต้องปรึกษาเรื่องแบบนี้ไงเออจิตแพทย์
เออ จิตแพทย์ จิตแพทย์นะครับ ว่าไงคุณมีเพื่อนที่ไม่สบายเหรอ <laughs> เป็นคุณคุณกล้าบอกไหมเย้แม่ผมนี่แหละครับจูนกเขาไม่ขัน
ไอ้เหี้ยโคตรอายอ่ะ
<laughs> เออเออมันจะมีช่วงนึงอยู่อันนี้ขอเสริมนะก็คือตอนที่พระเอกมันไปเอาหนังสือคุณเห็นไหมแล้วมันไปเจอกับน้องฟิตอ่ะแล้วทีนี้น้องฟิตเข้าใจว่าพระเอกกำลังตามหาหนังสือที่เกี่ยวกับการวาร์ปที่คุณว่าใน อี พี ที่แล้วแต่จริงๆแล้วพระเอกมันอยากรักษานกเขาไม่ขัน
เออแล้วจุดจุดจุดประสงค์หลักไงคุณ
เออวิคุณช่างน่าชื่นชมจังเลยนะ ไม่ใช่ไม่ได้ต้องการวงการวับเลยเลย รักษาเขาไม่ขาดเฉยและสิ่งที่ผมสงสัยคือ เจ๊แกอายุเท่าไหร่
ผมไม่รู้อ่ะน่าจะหลายร้อยปีอยู่มั้งผมว่านะคุณ
ผมได้ยินเขา spoil มา สองพัน ปีป่ะ
ฮะจริงเหรอ
อาเจ๊เอลินาลิเซ่เนี่ยอายุ สองพัน ปีผมแบบเฮ้ยป้าด สองพัน ปีอะคุณคิดง่ายๆนะว่าปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันอาทิตย์เป็นสามร้อยวันก็ได้ง่ายๆสาม สามร้อยคูณ สองพัน กี่คนอ่ะ <laughs> ผมไม่รู้นะว่าคนที่เคยเก็บแต้มมากที่สุดเท่าไหร่แต่ผมว่าเจ๊น่าจะเยอะที่สุดในโลกนั่นแหละ
เจนี่รุ่นบรรพบุรุษเลยนะสองพันปีเนี่ยถ้าคุณว่า
<laughs> พอเขาเสร็จสับอะไรแล้วก็มีการไปเข้าห้องเรียนยังไงฮะคุณทีนี้
ก็พอไปเข้าห้องเรียนพระเอกก็เจอลูกน้องอ่ะเจอลูกน้อง
ต้องบอกว่าไอ้ลูกน้องคนนั้นไอ้ติ่งคนนั้นเป็นองค์ชายนะครับคือมีศักดิ์เทียบเท่ากับประธานนักเรียนเลย
อุ้ยเท่าที่ดูอ่ะองค์ชายเยอะทั้งนั้นทั้งองค์ชายทั้งองค์หญิงทั้งลูกคนมีระดับทั้งนั้นอ่ะคุณที่มาเรียนอ่ะอย่างไอตัวของอะไรลาเนียป่ะที่มันเป็นลูกกิลอิสอ่ะไอที่มันเป็นไอครึ่งแมวอ่ะ
เออเออเออ
อันนั้นก็คือเป็นลูกของหัวหน้าเผ่าลูกของไอระดับหัวหน้าเผ่าเหมือนกัน
ใช่เผ่าที่พระเอกเคยไปไหม
ใช่เผ่าเดียวกัน
เอาเหรอเออแล้วไอ้ไอ้คนข้างๆคุณเห็นไหมจะมีน้องหูแมวที่ชอบที่ว่าไม่ได้เกลียดพระเอกกับน้องที่แบบบอกบอกไปไปตายซะเอ้ยมันพอจะเผ่าเดียวกันไหม
น้องเพอร์เซนา บอกว่าชื่อแค่เพอร์เซนาแล้วทุกอย่างก็เหมือนกันกับอ่าลาเนียนะ
อืมอาจจะเป็นคนละหมู่บ้านแต่เผ่าสัตว์เหมือนกันอะไรนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่อาจจะใช่
แล้วคุณคิดไงฮะเมื่อ กิ๊กเก่ากับแฟนเก่ามาเจอกัน <laughs> มีคอมเมนต์กันด้วยนะ
พระเอกมันไม่รู้คนแต่ว่าบักอันนั้นเหม็นพระเอกอยู่
เออมันต้องรู้ดิเอลิสบอกว่าอะไรมึงมันกากไอ้เหี้ยลูเดียสเก่งกว่ามึงเยอะมึงอย่ามาทำพูดเก่งนั่นเก่งนี่
แล้วขิงว่าตัวเองแม่งใช้พลังได้ระดับขั้นสูงไอ้เหี้ยพระเอกแม่งขั้นสูงไปตั้งนั้นตั้งแต่กี่
ยัง
part แล้วก็ไม่รู้
คือผมไม่คิดว่ามันยังจะติดนิสัยคุยอยู่ไงมันนู้นมันจะถ่อมตัวแล้วอ่ะแต่มันยังไม่ถ่อมมันยังเฮ้ยกูได้บ้างแบบเทพด้วยหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยเลยพระเอกยังถึงกันแบบโอ้บักนี่มันขี่โม่วะ
ก็มันโม้มาก่อนไงคุณมันพูดชื่อแล้วมันก็โม้ความสามารถของมันออกมาเลยอะ
อ่ะพอพระเอกได้เข้ามาในโรงเรียนต้องบอกว่าโรงเรียนเนี่ยไม่ต่างอะไรจากขุมสมบัติเพราะว่าคุณเห็นตอนที่พระเอกไปซื้อหนังสือเล่มหนึ่งไหมเอ้ยไม่ใช่คุณแม่ให้หนังสือพระเอกเป็นของขวัญวันเกิดอ่ะมันราคาแสนหนึ่งเลยนะคลังสมบัติหนังสือเล่มละแสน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 ผมว่าน่าจะหลักพันหลักหมื่นเล่มคุณลองเอาแสนคูณหมื่นดูมันพันล้านนั่นน่ะมึงไม่อึ้งเลยโอ้จริงด้วยแม่งพันล้านเลย
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยว โอ้ตอแหลชิบหาย
เป็นล้านเลยพี่อะไรเงี้ย
โอ้เป็นล้านเลยเหรือครับคุณขง
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้คุณที่สดมีอะไรเสริมไหมฮะ
โอ้ไม่มีอะไรครับ
ถ้าใครอยากจะเสริมตรงไหนคอมเมนต์บอกกันนะตรงไหนที่เราสงสัยยังหาคำตอบไม่ได้ฝากคอมเมนต์เสริมให้ด้วยว่านั่นคือนี่นี่คือนั่นอาเจ๊อาจจะไม่ได้ สองพัน ปีอาจจะ สามหมื่น ปีอะไรอย่างงี้ ก็ไม่ได้ถ้าคุณไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่แจ้งเตือนอ่ะอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ถ้าหากว่าคุณชอบกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับผมทีนี้แล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่รับชมกันมาถึงจุดๆนี้แล้วก็ขอบคุณคุณที่สุดด้วยที่มาเป็นพิธีกรคู่ในทุกๆคลิปลากันแล้วครับผมวันนี้บ๊ายบายฮะทุกๆท่าน
บ๊ายบายครับ